สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ Prakong Channel มาที่บ้านเกาะทับผึ้ง หมู่ 4 ตำบลกกแรดอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยนะครับ พามาชมไร่อ้อยของพี่สมพงษ์สมบูรณ์นะหรือว่าพี่แอ๋วนะครับ ซึ่งก็ได้ใช้ความพยายามในการทำเกษตรกรรมมาก็หลายอย่างนะ ตั้งแต่ทำนามีการปรับเปลี่ยนวิธีการทำเกษตรกรรมแนวใหม่ๆมาก็หลายอย่าง แต่ล่าสุดนะครับมีการ ทำ ไร่อ้อย ปลูกอ้อย ก็เริ่มที่จะเป็นไปในทางที่ดี วันนี้ผมมีโอกาสมาพบกับพี่แอ๋วนะก็จะได้พูดคุย ในเรื่องของการทำไร่อ้อย ว่าเริ่มต้นอย่างไรทำอย่างไรนะ เดี๋ยวเราจะไปพบกับพี่แอ๋วกันเลยนะครับ สวัสดีครับพี่แอ๋วครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่สมพงษ์สมบูรณ์นะเป็นผู้ที่ มีความพยายามนะฮะในการหาแนวทางการทำเกษตรกรรมแนวใหม่นะครับ ตรงนี้เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ตรงนี้ที่ลงไปแล้วประมาณ1 ไร่ครับ
1 ไร่นะฮะ1 ไร่ เริ่มปลูกมานานเท่าไหร่แล้วครับ
ก็ ชุดใหญ่ก็ประมาณปีเศษๆประมาณปี2 เดือนเข้าเดือนที่3
เข้าเดือนที่ 3
ครับ แปลง2นี่ก็ ประมาณ10 เดือนแล้ว
อ๋อครับก็มี2แปลงใช่ไหม
ครับ
แปลงแรกก็คือที่ต้น สูงๆ
ใช่ครับ
ด้านนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ค่อนข้างสูงนะฮะ
ครับ
แล้วก็แปลงถัดมาคือก็ ต้นก็จะเตี้ยต่ำ
เตี้ยต่ำลงมา
ตามลำดับลงมานะฮะพื้นที่ตรงนี้เดิมพื้นที่ตรงนี้เป็นที่อะไรฮะ
ที่เป็นที่นาครับ
เป็นที่นานะฮะ แล้วก็ได้มีการปรับเปลี่ยนทำอย่างอื่นบ้างไหมฮะ
ก็เปลี่ยนมาเป็น หน่อไม้ฝรั่ง
หน่อไม้ฝรั่ง
ครับ แต่ว่ามัน พื้นที่มันรู้สึกว่ามันจะไม่ให้เพราะว่าเอาโลกไม่อยู่ก็เลยทิ้งไป
อ๋อ อืม อืม
ก็เลยหันมา ทำอ้อย
ทำอ้อย
ครับเป็นอ้อยสุพรรณบุรี50
ครับ สุพรรณบุรี50 นะ
ครับเป็นอ้อยพันธุ์คั้นน้ำ
อืม
รสชาติ ก็ ที่ทดลองมาแล้วก็หวานหอม
อืม
แก้ดับกระหายได้ดีอ่ะ
ทีนี้ต้องถาม ที่มาว่า มีแรงบันดาลใจหรือว่ามีความคิดอย่างไรในการตัดสินใจปลูกอ้อย ตอนนี้นะครับ
ถือว่ามันปลูกแล้วมัน ระยะยาว
ระยะยาว
ครับตัดครับตัดแล้วมันก็มีหน่อขึ้นมาให้เรา
อ๋อ
ได้เรื่อยๆครับ
ก็คือไม่ต้องเหนื่อยมาก
ใช่
เราปลูกครั้งเดียวก็สามารถจะตัดหรือเก็บเกี่ยวได้เรื่อยๆ
ครับ ครับครับ
อ๋อตอนนี้เก็บเกี่ยวไปได้กี่ครั้งแล้วครับ
เพิ่งจะเริ่มครับ
เพิ่งจะเริ่ม
เพิ่งจะเริ่มตัดเพิ่งจะเริ่ม
เพิ่งจะเริ่มนะพอเริ่มปุ๊บเนี่ย
ครับ
พอจะมีความหวังหรือเห็นอะไรกับการปลูกอ้อยไหมครับ ความหวัง
ก็
ในแง่รายได้
รายได้ก็มันก็เริ่มดีขึ้น
เริ่มดีขึ้น
เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ถ้าเปรียบเทียบกับการทำอย่างอื่น เราไม่ได้บอกว่าการทำนาไม่ดีแต่ว่าการทำนาที่ผ่านมาที่เราเห็นเนี่ยฮะ มันอาจจะมีข้อจำกัดหรือ ต้นทุนสูงไหมครับ
ต้นทุนสูงครับ ยิ่งช่วงทุกวันนี้ปุ๋ยยาน้ำมันแพงอะไรแพงหมดครับ
ก็ทำให้มีค่าใช้จ่ายมากพอผลผลิตออกมาเอา
ใช่ ใช่ครับ
ข้าวไปขายการเกี่ยวในปัจจุบันนี้ก็ต้องใช้รถ
ใช่ครับ
ทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็เลย
ครับ ค่าใช้จ่ายทุกอย่าง
พอผลผลิตออกมาขายแล้ว ราคาก็ไม่ค่อยดีอีกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็เท่ากับเกือบไม่คุ้มค่าแรง
เกือบจะไม่คุ้มเลยครับ
แต่ตรงนี้มองเห็นความต่างใช่ไหมครับ
ตรงนี้เราเหมือนเราลงทุนครั้งเดียวเราตัดได้ตลอดลูกค้าก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ
ไปในทางที่ดี
ครับ
โอ้ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมเดี๋ยวรบกวนพี่แอลช่วยพาเราดู ในบริเวณสักนิดหนึ่งก็แล้วกันให้เห็นมาชม
ชมช่วงรอยต่อระหว่างรุ่น
รอยต่อนะให้เห็น นี่คือ ไร่อ้อย
เนี่ยลองดูใกล้ๆได้เลยว่าลำมันใหญ่สมบูรณ์สวย
ลำนี้ลำใหญ่ดูนะครับคุณผู้ชมนะ อันนี้
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่ยาไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
ตรงนี้จุดเด่นที่น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมทีนี้
ครับ
ที่พี่แอลทำให้ดูตรงนี้เนี่ย ลำนี้ ใช้ได้เลยไหมถ้าจะตัดไป
ตรงนี้ก็อายุยังไม่ได้
หรือว่ายัง เอายังไม่ได้
อายุยังไม่ได้เพราะว่ามันลำยังสั้นอยู่อย่างน้อยมันต้อง
อ๋อ
อย่างน้อยต้อง20ข้อ
ต้อง20ข้อ
ครับต้อง20 ข้อถึงจะตัดได้
หมายถึงนับตั้งแต่ข้างล่างไป
ใช่ นับตั้งแต่โคนนี่เลยครับ
โคนเลย
ครับ
จำนวนข้อคือนี่คือ1ปล้อง1ข้อ
ครับ
อ๋อ
ให้ได้ 20ข้อประมาณ20ข้อ
ประมาณ 20
แล้วรสหวานมันจะได้พอดี
รส อ๋อจะหวานดี
ครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมนะการเกษตรแนวใหม่นะเขา จะไม่มีการใช้ประเภทสารเคมี ซึ่งจะเป็นอันตราย ต่อชีวิตเรานะครับ
ครับเราปล่อยตามธรรมชาติโดยตรงเลย
นี่ชมภายในเลยนะฮะคุณผู้ชมครับ
เราก็ลอกกาบใบแต่งต้นให้ดูว่ามันมีอะไรรบกวนผิวอะไรตรงไหน
อันนี้ถือว่าได้หรือยังฮะดู
อันนี้ได้แล้วครับเนี่ย
ได้แล้วนะครับ
แบบ อย่างเนี้ยได้เลย อายุใช้ได้เลย
โอ้สวยมากเลยนะคุณผู้ชมมองจุดนี้นะฮะ อ้าวการให้น้ำแบบไหนครับ
ให้น้ำก็ อันนี้ตอนนี้ก็ใช้สาย
ใช้สายนะฮะ
ล่ามที่โคน
สายรากนะฮะ
บางครั้งก็สูบอัดร่องขึ้นมาให้มันดินมันชุ่มชื้น ให้น้ำมันก็ไม่ยากไม่ลำบากอะไรเลยง่าย
ให้น้ำไม่ยาก ทีนี้แหล่งน้ำจากไหนอ่ะ จากคลอง
<coughs> น้ำจากคลอง
อ๋อ
อัดมาใส่สระแล้วก็ ดันให้มันขึ้น
ดันให้มันขึ้นก็โดยใ
ใช่ให้ขึ้นแบบให้โคนมันชุ่มเลย
ช้พลังงานอะไรไฟฟ้าไหมฮะไฟฟ้า
ใช้เครื่อง
ใช้เครื่องปั่นอ๋อ
ปั่นล่ะ เครื่องปั่นเรา อัดดันขึ้นมาเลย
เดี๋ยวเราพาชมตรงนี้นิดนึงนะเดินไปนี่น่าสนใจมากเลยดูแล้วสวยมาก
นี่ครับ
คุณผู้ชมเห็นลำอ้อยแล้วเป็นไงครับ น่าสนใจจริงๆนะฮะนี่ครับ การใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ สำหรับเกษตรกรนะครับ นี่ครับ โอ้ลำสวยจริงๆนะฮะ
ลำสวย สวยมาก
ครับเราไปชมกันต่อนะครับคุณผู้ชมนะนี่ก็คือด้านเหนือของไร่อ้อยนะ ไร่อ้อยพี่แอลนะ พี่สมพงษ์สมบูรณ์นะครับ ที่พยายามหาวิธีการหลายๆอย่างนะฮะที่จะ พลิกฟื้นด้านเกษตรกรรม แนวใหม่ๆ เพื่อสร้างรายได้นะฮะ อย่างต้นนี้แล้วเราจะต้องคอยมา เอาก้านอะไรแบบนี้ออกไหมฮะ
ถ้าเรา
เนี่ยอย่างเงี้ย
ขยันลอกกาบเราจะรู้เลยว่ามีอะไรมารบกวนถ้ามีหนอนมาเจาะมาอะไรเราก็จะได้ตัดออก
อ๋อ
ไปทำลาย
ก็คือเป็นผลดีที่ว่าถ้าเราเอากาบออกใช่ไหม
ใช่แล้วมันก็ดูสะอาดตาดูสวยอีก
อืม
ได้ดูไอ้ ศัตรูของมันอีกว่ามันจะมีอะไรมารบกวนอะไรเงี้ย
อืม ตัวนี้ก็ รอยต่อ
ครับรอยต่อของ แปลง1แปลง2ประมาณ10 เดือน
10 เดือน
ประมาณ10 เดือนละ
ปลูกอ้อยเนี่ยครับว่ามันจะต้องเป็นช่วงฤดูกาลไหมว่าช่วงฤดูฝน
ก็ ถ้าเรามีน้ำให้เราปลูกได้ตลอด แล้วถ้าหน้าแล้งเราก็พอปลูกแล้วเราก็ให้น้ำรดน้ำ
อ๋อ อืม
ไม่ตายปลูกง่าย
อยู่ที่ว่ามีน้ำหรือไม่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อากาศ ร้อนหรือว่าแห้งแล้งอย่างช่วงนี้เดือนเมษาเนี่ยไม่มีผลกระทบไหมฮะ
มันก็ไม่มีนะที่เท่าที่ผ่านมาที่ปลูกอ่ะมันก็ไม่มีผลอ่ะตัวนี้ก็ปลูก
ครับ
เนี่ยไอ้แปลงเล็กต้นเล็กๆนี่ก็ ปลูกไว้มันก็ช่วงหมดฤดูฝนแล้ว
ครับ แปลงเล็กนะฮะตรงนี้
มันก็ยัง
ปลูกช่วง เลยฤดูฝนแล้วนะก็ดูแล้วก็
ปลูกได้2 เดือนกว่าๆอันเนี้ย เราก็ใช้น้ำรด
ถือว่าใช้ได้นะครับ น้ำรดนี่สูบมาให้ไหลไปตามร่องใช่ไหม
สูบมาให้ลงตามร่องแล้วมันจะซึมเข้าโคน
อ๋อ
แค่นั้นเอง
ไม่ต้องใช้สปริงเกอร์
ไม่ต้องใช้เลย
โอ้โหสวยมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ปลูกง่ายอ้อยนี่ปลูกง่าย ใครสนใจก็
ครับ
สำหรับสายพันธุ์ถ้าบริเวณใกล้ๆใครจะ สนใจจะปลูกก็ขาย
ครับพี่เอาครับ
ครับ
มองเห็นข้อดีข้อเด่นอะไรของอ้อยพันธุ์สุพรรณบุรี50ครับ
ข้อดีข้อเด่นของสุพรรณบุรี50นี่คือ รสชาติหอมหวาน
รสชาติหอมหวาน
ครับ
ครับ
คนนิยมกิน ลูกค้านิยมกินมากกว่า
คนนิยมกิน
สายพันธุ์อื่น ครับ
อ๋อครับ นอกจากนั้นการปลูกการดูแลอะไร
การปลูกการดูแลรู้สึกว่าอ้อยนี่มันปลูกไม่ยากดูแลไม่ยาก
ปลูกไม่ยากดูแลไม่ยาก
ครับ มัน ปลูกได้ทุกพื้นที่
ปลูกได้ทุกพื้นที่
ครับ
ก็ถือว่า นะเป็นหนึ่งโอกาสนะครับคุณผู้ชมนะถ้าใครสนใจทางด้านการปลูกอ้อยปรับเปลี่ยนจากการปลูกอย่างอื่นถ้าจะมาปลูกอ้อยดูนะก็ฟังจากพี่แอ๋วส่วนสิ่งที่อยากจะให้พี่แอ๋วบอก กับผู้ที่สนใจอยากจะปลูก อ้อยพันธุ์นี้เนี่ย มีข้อสังเกตข้อพึงระวังอะไรอย่างไรบ้างไหมครับ
มันก็ มีระวังพวกศัตรูเราก็คอยช่วงเล็กๆเราก็คอยดูแลว่ามันมียอดแห้งไหมถ้ามียอดแห้งเราก็
ศัตรู
<coughs> ไปดูว่า ไปหักออกมาดูว่ามันมีหนอนมีอะไรถ้ามันมีหนอนเราก็ทำลาย บี้ทำลายมันแค่นั้นเอง
อ๋อทำลายโดยไม่ใช่ยา
ครับ ครับไม่ต้องใช้ยา
ไม่ใช่สารเคมี
ครับ
อ๋อครับ
อยากจะบอกว่า <coughs> ใครอยากจะทำไร่อ้อยนะ จะทำไว้คั้นเองขายเองก็ยิ่งดีครับเพราะว่ามันปลูกไม่ยาก
ครับ ครับ
แล้วก็รสชาติก็หอม หวานชื่นใจดีครับ
ครับแล้ว
เพราะว่ามันเป็นน้ำหวานธรรมชาติโดยตรง
ครับ
เราไม่ได้ เอาไปแต่งไปเติมอะไรครับเราขายกัน
อันนี้ ความปลอดภัย
สดๆเลย
ก็เดี๋ยวหลังจาก เอาเป็นว่าเก็บ ต้นอ้อยที่พอสมควรจะเก็บเอาไป แปรรูปได้แล้วก็คือจะไปทำเป็นน้ำอ้อยใช่ไหมครับ
ครับ <coughs> ไป
ครับใช้วิธีการไหนให้ทำน้ำอ้อย
เราก็เอาพอตัดไปเราก็ไปขูดผิวทำความสะอาด
ครับ
ครับแล้วก็
ครับ
เข้าระบบเครื่องคั้น
ก็ เครื่องคั้น
เครื่องคั้นแล้วก็
ครับ
เอาใส่กรอกขวดแล้วก็ขายได้ ครับ
เครื่องคั้นก็มีอยู่ที่บ้านใช่ไหมครับ
มีอยู่ที่บ้านครับ
งั้นเดี๋ยว รบกวนพี่แอ๋วได้ คั้นให้เราเห็นนะให้คุณผู้ชมได้เห็นด้วยนะครับเดี๋ยวไปกันนะครับ
ครับ ครับครับ
ครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้มาดูขั้นตอนการแปรรูปอ้อยนะอ้อยพันธุ์สุพรรณบุรี50จากไร่พี่แอ๋วนะครับ
ตอนแรกก็เราตัดมาแล้วเราก็มาทำความสะอาดผิว
ทำความสะอาดผิว
ให้มันเอี่ยมให้สะอาด
ให้เอี่ยมนะครับ
ครับ ครับเราก็ ใช้
เรานี่คือวิธีการทำความสะอาด ใช้มีดนี้ขูดเลยนะฮะนี่ครับ ขูดนะฮะ ขูดผิวให้สะอาด นะความพิถีพิถันนะครับคุณผู้ชมนะ เขาต้องทำความสะอาดก่อนนะฮะ มีด้านปลาย
ครับก็ประมาณนี้ ตัดเป็นท่อน
ทำไมต้องตัดนะครับ
ก็มันสะดวกกับการ
อ๋อความสะดวก
ใช่
ในการ ครับ ทำเป็นท่อนสั้นๆนะเพื่อความสะดวกในการคั้นนะ
ครับ แล้ว
ที่จะคั้น
ตรงแผลที่ไม่สวยแล้วก็ เอาออก
ที่ไม่สวยไม่สมบูรณ์ก็ตัดออกนะครับ
เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้จากนั้น
อ้อยนะ
เราก็
ทำแบบไหนนี่คือขั้นตอนสำคัญนะครับ
น้ำล้างทำความสะอาด
ของที่สะอาดและปลอดภัยนอกจาก ปลอดสารเคมีแล้วนะก็ต้องดูแลความสะอาดตรงนี้ด้วย มาดู นะ อันนี้เป็น มาดู นี่ติดเครื่องแล้วนะฮะ เครื่องคั้นนะครับ ได้ดูใส่มานะคุณผู้ชม อ๋อ มีการใส่รอบสองด้วยนะครับ นี่ครับ คือชานนะฮะกาก นะลงมาแล้วนะครับ นะฮะ จะออกมาทางด้านนี้นะครับนี่คือน้ำอ้อยนะฮะ ตัวกรองนี้เรียกว่าผ้าขาวบางใช่ไหมครับ
ครับผ้าขาวบางครับ
ผ้าขาวบาง ผ้าขาวบางนะกรองนะครับ คือขั้นตอนการคั้นอ้อยนะครับที่เรา ซื้อน้ำอ้อยดื่มกันนะฮะขั้นตอนก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนอะไรครับ
ขั้นตอนกรอกใส่ขวด
การบรรจุ บรรจุใส่ขวดนะครับ
วิธีใส่ขวด
เนี่ยฮะ สดๆนะครับคุณผู้ชมนะฮะ จากไร่พี่แอ๋วนะครับ เราได้ เติมอะไรลงไปบ้างไหมฮะ
ไม่เติมไม่มีเติมอะไรเลยครับ
ไม่เติมเลยนะฮะ น้ำอ้อยเพียวๆนะครับคุณผู้ชมนะฮะ
ออนเพียวๆ
ถ้าเราไม่เอาแช่เย็นเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ก็น่าจะประมาณ
วันหนึ่งได้ไหม
วันกับคืนก็
วันกับคืนหนึ่งหมายถึงไม่แช่เย็นนะฮะ
เปรี้ยว ไม่แช่เย็น
ทีนี้เวลาเราไปตั้งขายนะตั้งขายเนี่ยเวลา ลูกค้าสั่ง1 ขวด2 ขวดเนี่ยเราจะใช้ ประมาณพวกนี้ไงหมายถึงว่าเราจะเอามาคั้นสักกี่ท่อนกี่อะไร
เราก็คั้นแช่เย็นไว้เลยประมาณ
คั้นแช่เย็นไปเลยอ๋อเตรียมรอ
ใช่คั้นแช่เย็นไว้ประมาณสัก โหลนึงอะไรเงี้ยโหลสองโหลอะไรเงี้ย
อ๋อเพื่อเผื่อไว้ใช่ไหมฮะ
เราต้องดูว่าว่าคนเยอะหรือไม่เยอะอะไร ถ้าข้างทางก็เราก็ คั้นทีละโหล พอ มันใกล้ หมดไปครึ่งข้อนแล้วเราก็คั้นแช่ต่อไปอีกอะไรเงี้ย
ขวดนี่มีบอกขนาดไหมว่าขนาดกี่ซีซี รู้ไหม
อันนี้330 ซีซี
โอ้330 ซีซี ไม่น้อยนะ
แต่ว่าถ้าใส่ขนาดนี้ก็ เกือบ350
อ๋อโอเคตอนนี้เนี่ยไปตั้งร้านขายที่ไหนอ่ะ
วันนี้จะไปที่สี่แยกกงไกรลาศ
สี่แยกกงไกรลาศ
ห น้าพรเจริญ
หน้าพรเจริญพรเจริญเป็นอะไรฮะเป็นโรงแรม
เป็นโรงแรมรีสอร์ท
เป็นโรงแรมเป็นรีสอร์ทพรเจริญนะฮะขายขวดละเท่าไหร่ครับ
ถ้าขนาดนี้ก็ขวดละ20 บาท
ขวดละ20 บาท
ครับผม
อ๋อ มีกี่ขนาดอ่ะ
มี2ขนาด
อันนี้คือขวดขนาดเล็กนะครับกำลังบรรจุขวดนะฮะ
ขนาดเล็ก
อันนี้กี่ซีซีครับ
อันนี้180 ซีซี
180นะ180อันนี้180 ซีซีนะครับ ขวดละ
10 บาท
10 บาทนะครับ
น้ำใสสวย
ถ้า น้ำถ้าเป็นขวดใหญ่
ก็20 บาท
20 บาท มีอะไรอยากจะบอกผู้ชมไหมครับ
ครับ ถ้าใครสนใจอยากจะปลูกครับ
ครับ
ปลูกคั้นขายเองก็ได้ครับ รายได้ก็ ใช้ได้
ใช้ได้นะฮะ
ครับ
พอเรียกว่าพอเห็นช่องทาง
รสชาติ ครับแล้วพอรสชาติมันหอมหวาน
รสชาติหอมหวานชื่นใจ
ชื่นใจครับแช่เย็นดื่ม ครับ
นะครับ คุณผู้ชมที่ชมในขณะนี้นะถ้าสนใจอย่างแรกก็คือ ปลูกนะถ้าจะปลูกก็ที่ไร่พี่แอ๋วนี่ มีพันธุ์ขายไหมครับ มีต้นพันธุ์ขายไหมครับ
มี ครับมีขายใครสนใจก็
มีนะฮะ ใครสนใจก็ติดต่อ
โทรมาที่
เบอร์โทรศัพท์ครับ
0951902400
นั่นคือส่วนของต้นพันธุ์
ครับ
แต่ถ้าเป็นน้ำอ้อยแบบนี้นะก็มี2ทางก็คือ
นะ
นำไปขายที่ตลาดหรือที่หน้าโรงแรมนะอันนั้นก็คือไปติดตามได้ แต่ถ้าเกิดมีใครสนใจจะโทรศัพท์มาสั่งซื้ออย่างนี้มีจำหน่ายไหมครับ
ถ้า ใครโทรศัพท์มาสั่งซื้อ ถ้าวันต่อวัน
วันต่อวัน
ครับถ้าไม่ไกลเกินไปก็เราก็ส่งครับ
ได้ จะมีการส่งไปรษณีย์ไหมฮะ
ส
ส่ง่ทาง
งไปรษณีย์เราไม่ส่งครับเพราะว่า
ไม่ส่งอ๋อ
มันส่ง
คือขับรถไปส่งเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าอยู่ในบริเวณที่ไปได้
ครับถ้าอยู่ในบริเวณที่ไปได้เราก็ไปส่ง
แล้วครับคุณผู้ชมนะวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีๆนะครับที่พี่แอ๋วนะหรือว่าพี่สมพงษ์สมบูรณ์นะที่ให้โอกาสมาเยี่ยมชม ไร่อ้อยนะตั้งแต่ การปลูกการดูแลเห็นเรียกว่า สวนเรียบร้อยไปแล้วนะแล้วก็มาถึงขั้นตอนการแปรรูปจนถึงขณะนี้นะฮะ ก็ขอบคุณนะขอบคุณพี่แอ๋วมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Prakong Channel นะฮะวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ